เสียงนี้เหมือนอยู่ปะวะ คนดูเหมือนปะวะ เหมือนไม่เหมือนฟังเมนด้วยละกันนะ
เดี๋ยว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 
ยำยำยำมาชุดขาวเลย
สวัสดีนะโซเจอร์
โอ้สวัสดีโอ้กัดลิ้นเลย โอ้สวัสดีเฮฟวี่
อืมวันนี้เราโอ้โหเราเราไม่ได้มามานานมากเลยนะเนี่ยทำไมชุดเราสีขาวเนี่ย
การปราบผีมันควรจะใส่ชุดสีขาวอยู่แล้ว เราเป็น Ghostbuster เรามาปราบผีเราต้องใส่ชุดขาว
เออเราเราเราเป็นพวกไอ้เนี่ยนะเนี่ยนักปราบสัมภเวสีแล้วทำไมเราใส่ชุดแดงมาทั้งตลอดเลย
เราคิดไม่ได้ถึงว่าผีมันชอบหาพวกเราเพราะเราใส่สีแดงยังไงล่ะ
สีแดงโอ้สงสัยฉูดฉาดเกินไปต้องสีขาวเลย
ต้องสีขาวบริสุทธิ์แสงสว่างเลยเป็นเป็นตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าผู้นำพาแสงสว่างแต่ว่า The Hobbit หรือ Lord of the Ring ไม่รู้อ่ะที่ตัวละครอะไรไอ้พ่อมดชื่ออะไรนะเอ้ยที่แกดำมันไปไล่ผีอาณาจักรอาณาจักร Kingdom มามัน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 ถอดเสื้อออกแล้วแม่งก็สว่างอ่ะเออผีก็โอ้ยไอ้นี่ของจริง
เฮ้อแล้วว่าแต่วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อเรามาปราบผีอ่ะตามสไตล์เกม Gmod Gmod นึกไม่ออกกูปราบผีอย่างเดียวเลย
แล้วว่าแต่บนนั่นแหละ
เฮ้ยอย่าไปดึง อย่างงี้ต้องตีสั่งสอนหน่อยอื
ไอ้ปืนเหรอ โอ้ย
มอย่าไปตีไอ้นี่ฉันเตรียมเอาไว้เอาไว้ปกป้องบ้านเราจากผีร้าย
เฮ้ยแล้วนี่มีผีด้วยอะ
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาปราบผีตามคำสั่งของลูกค้าคนหนึ่งนะ
อะไรกัน
ใครงั้นเหรอไม่ได้เตรียมไว้เสกแบบโอ้โอ้โอ้ไอ้นี่ก็การเข้ากับธีมแมปดีแกชอบสีอะไรวะ
อ่ะสีเขียว
เขียวเหรอโอ้ยนี่ก็โบโบโบไม่เขียวเลยวะเอ้ยอันนี้ดูเขียวดิและนี่ก็คือลูกค้าของเรามีปีกด้วย
แล้วว่าในมือนั่นอะไรอะ
โอ้ลูกค้าคนนี้เป็นเออนักฆ่านะมีอาวุธติดตัวนางสู้ได้ด้วยแหละแต่ว่าดูว่างานนี้จะเกินเกินมือนางไปหน่อยเลยต้องขอร้องขอความช่วยเหลือจากนักปราบผีของพวกเราไงล่ะ
แสดงว่าสัมภเวสีตัวนั้นคงต้องเก่งมากเลยสินะ
โอ้แล้วคนดูอย่าลืมลงไปตอบคำถามที่อยู่บนหน้าจอด้วยนะนี่อ่านเลยนะว่าจะปราบไอ้ผีตัวนี้อย่างไรลงไปเมนด้วยอย่าลงไปแจกหัวใจอ่ะโอเคเข้าเรื่องต่อจะได้ไม่เสียเวลา เอาล่ะตามสไตล์แล้วสิ่งที่แกต้องทำคือสื่อสารกับลูกค้าด้วยภาษาของแกนะ
ภาษาอุตรดิตถ์อะไรภาษาของฉันเองนะ
ภาษาอุตรดิตถ์
ลองพูดดูซิเดี๋ยวฉันคุยให้อืมอืมอะไรเหรอขายคุย อะไรคุยคุย โอเคฉันได้คำตอบมาแล้ว
เออนางบอกว่าอะไร
ไอ้นี่มันมีสัมภเวสีตัวหนึ่งอะอยู่ในเมืองของเธอนะแบบมันไอเนี่ยมันมันเป็นรูปลักษณ์ของลิงอะนะแบบซนมากเลยอะแล้วแล้วมันก็แข็งแกร่งสุดๆไปเลยอะ
เมืองของเธอเหรอนี่เธอเป็นเมืองด้วยเหรอ
ใช่เธอบอกว่าอยู่ข้างนอกไอ้ฐานเราอะ
ถามข้อมูลเพิ่มสิว่าเป็นทำเมืองแบบไหนแล้ว
เราเราเราเลย
แล้วผีบ้าอะไรเป็นลิงก่อนฉันไม่เคยเจอมาก่อนนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะแล้วเธอก็บอกไอ้นี่เธอบอกว่าเมืองของเธอเราออกประตูไปแล้วเราก็ตรงไปเลยแล้วก็เจอเลยอะ
เดี๋ยวเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนถึงเวลาถึงเวลาฟื้นคืนชีพซีรีส์ไล่ผีลูกค้าลอยนี่นะครับและห้ามตายตามนั้นเพราะไม่งั้นพวกกูจะไม่ได้ตังค์
แล้วมันมีรถหลายคันจังเลยเนี่ย
เอ้าก็ไม่ได้ปราบผีอะไรไงไม่ไม่เรียกได้ว่าไม่มีการใช้งานรถเลยเลยรถก็เลยเกิดออกมาเรื่อยๆใช่รถเรารถของเราไม่ได้เกิดจากการผลิตขึ้นมาเว้ยเกิดจากการวางไข่แล้วก็ฟักมันเป็นรถเว้ยแล้วเราก็เลี้ยงดูมันขึ้นมาเว้ยนี่ดูว่าฉันเตรียมอะไรมาด้วยนี่คืออุปกรณ์ในการตรวจจับผีของจริงเดี๋ยวฉันให้แกดูก่อนกล้องวงจรปิดกล้องติดหาผีเอ้ยกล้องถ่ายผี
คืออย่างนี้ก็ได้เหรอ
อี เอ็ม เอ จับขึ้นสัญญาณผีแล้วก็ตัวเอาเอาอันนี้เออเลยเล่นไม่ได้อันนี้อาวุธหลัก ปืนโปรตอนปืนโปรตอนที่เราคุ้นเคยแต่ว่าอัปเกรดแล้ว
โอ้ปืน
ใช่แล้วมันเอาไว้ยิงทำให้ผีชักดิ้นชักงอแล้วก็ไฟอีกดวงแต่เป็นแสง
โอ้
ยู วี ในการตรวจหารอยเท้า อันนี้ตัวอย่างอะลองดูนี่เห็นไหมเห็นรอยเท้าเราเองวะไหนคือสัญญาณแถวนี้มีผีเปล่าเอ้ยแถวนี้ก็มีผีนี่หว่าอ๋อนี่ไงอันนี้ผีดีอันนี้เราเลี้ยงเอาไว้เองศาลพระภูมิไปแล้ว มันจะเสียเวลาเลยคนดูรออดใจไม่ไหวแล้วลูกค้าบอกว่าไปทางไหนอะ
เอาเรื่องที่แป๊บเราต้องเออน่าจะเลี้ยวขวาก่อนมั้ง
เอ้ยแต่อยากไปอยากไปทางตรงอะ
เราก็ต้องไปอ่าก็ไปก่อนได้นะเราไม่เคยมาสำรวจแถวนี้แบบจริงๆจังๆเลย
ชอบพุ่งชนนะอยากกลับมาทำซีรีส์อยู่ดีก็มาเกิดที่นี่เลยมันเป็นมันเป็นเพราะว่าแผนการของพระเจ้าบางอย่างเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมีแต่ซากปรักหักพังอะ
อาเป็นฝีมือของผีร้าย ที่ลูกค้านั้นได้ว่าก็ได้นะ
วานอนตัวนั้นเหรอ
ใช่แล้วไอ้ผีลิงที่แกว่านะอาจจะอาจจะมีขนาดมหึมาก็ได้นะที่พังบ้านให้หายไปขนาดนี้ได้นะโอ้สะพานจะหักไหมนี่โอ้ไปเลย
ทำไมที่นี่ยังปลอดภัยอยู่เลยแสดงว่าไอ้ลิงนั่นยังไม่มาที่นี่แน่เลย
ที่นี่เงียบมากไม่มีคนเลยเหมือนทุกคนรีบอพยพไปโดยที่ทิ้งบ้านเรือนเอาไว้โอ้โหถึงเวลาใช้อุปกรณ์ในการตรวจหาผีแล้วนี่ไงเครื่อง อี เอ็ม เอฟ
โอ้ยจมูกฉันใช้ไม่ค่อยดีที่นี่เลยอะแบบมันมันมันกลิ่นกลิ่นควันมันฉุนมากอะ
ที่นี่มีควันเหรอใช่ไหมได้กลิ่นควันไง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ รู้สึกว่าจะมันจะขึ้นขึ้นเลขหนึ่งตลอดเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยหมายความว่าไง
เสียงอะไรอ่ะเสียงใครเหมือน กระทืบอะไรสักอย่างหรือว่ามาจากบ้านหลังนี้
เฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันเห็นเงาอะไรด้านหลังเราไม่รู้ผ่านไปเมื่อกี้
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
ใช่เมื่อกี้ฉันเห็นอะมันมันมันแป๊บเดียวมากเลยอะมันหายไปไหนไม่รู้อะ
งั้นแกพาไปดูสิ ดูที่มีรอยเท้าอะไรที่ไม่ใช่ของเราเปล่าอันนี้รอยเท้าเราเราเดินเข้ามาใช่ปะ
ใช่เราเดินเข้ามามันมันไม่มีทางที่จะมีรอยเท้าเดินออกไปแน่นอนเพราะเราเพิ่งเดินออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวกล้วย
เฮ้ยกล้วยมาไงเนี่ยตอนแรกมันไม่มีนี่
วาง อี เอ็ม เอฟ ไปข้างๆกล้วย <laughs> ตัวหาตัวตัวหาสิ่งแปลกปลอมเลยกล้วยแล้วขึ้นสัญญาณ
เออเออเออเมื่อกี้เมื่อกี้มีลิงมาเมื่อกี้มีลิงบางอย่างมาเกิดหน้าฉันเมื่อกี้
ลิงไหนใช่ไหมลิงเลย
เมื่อกี้มาสปอนหลังฉันอะ
เจ้าของกล้วยหรือเปล่า
น่าจะใช่แล้วกล้วยอีกแล้ว
เนี่ยไอ้แกกินเปล่าเผื่อเผื่อลิงนี่แกว่าเอ้ย
เออเออ งำ
กินกินกินแก้กินแก้ขนลุก เออ
เข้าไปดีกว่าเออมันมีอยู่จริงอะ
เจอผีให้กินกล้วยนะครับคุณคนดูคุณผู้ชมแบบกล้องใช้ไงอ่ะ นี่ไงนี่นี่ไปถ่ายผี
หาหามุมดีๆหน่อยสิ
ผีบ้าอะไรวะมาตอนกลางวันแสกๆอย่างเงี้ย
นั่นสิสงสัยผีชอบอยู่กลางวัน
หรือว่ามันอยู่ในฟางข้าวนั้นจะเข้าไปถ่ายให้แล้วกันนะ
เห็นอะไรปะ
ไม่ ถ้าผีที่ล่องหนไอ้กล้องเนี่ยมีความพิเศษคือถ้าถ่ายโดนว่ามันจะติดออกมาในรูปให้เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เออนั่งถ่ายแบบสิฉันฉันมาถึงบางอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฉันงั้นฉันจะถ่ายแกแกหันหน้าเข้ากล้องเผื่อมันจะโผล่ไปหลังแกเว้ยมันชอบโผล่มาหาแกหนึ่งสองสาม
อาจจะ มามามีอะไรมีอะไร
ฉันเห็น ฉันเห็นฉันฉันเห็นลิง ลิงตูดแดงๆผมว่าผมว่าน่าสายเก๋อะ
สรุปมันมันมันชอบโผล่มาตรงฉันจริงๆใช่ไหม
ใช่แล้วมันชอบแกแน่เลยมีอะไรลิงชอบวะเฮ้ย นี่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 เรามาดูกันเลยว่ามันใช่ลิงผีจริงหรือเปล่าถ้าเป็นผีมันจะไม่ปีนต้นไม้เว้ยมันจะว้าไปเก็บเว้ย
ใช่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 
ง่ายๆไปแค่แค่เอาไอ้กล้วยเนี่ยไปติดไว้บนต้นไม้เว้ยบนต้นไม้แน่เลยวะมันเป็นผีผีลิง
ไปดูกล้วย ตัวต้นไม้ปกติอยู่อะ
ลิงมันผีลิงลิงชอบปีนต้นไม้เอาปืนไฟเผามันซะเลยเว้ย อ้าว ไม่เลยมอนิเตอร์ฉัน
อ้าว
เฮ้ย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 อะไรวะไททันลิงเหรอปาหินมาเหรอไททันลิงเหรอ
กินมาไงวะน่ะโอ
ไทไท้ทันลิงแน่เลยวะ
ย โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห โอ้โหหินเต็มไปหมดเลยโอ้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 ย
โอ้ หินมาจากไหน มันเฮี้ยจริงๆเลยวะ
มัน ตัวมันต้องใหญ่ขนาดไหนนะถึงจะโยนหินมาได้อะ
อะไรวะฉันเพิ่งกลับมาปราบผีแล้วเว้ยมาเจอสเกลพสเกลพลังระดับจีซัสเลยเอาไปลิงเอาไปนี่นี่นี่ แล้วเลิกยุ่ง
เอากล้วยไป
เลิกแล้วเลิกยุ่งกับเรา
โอ้ย
มันมองเราอยู่
ไม่สงสัยเป็นลิงที่ไม่ชอบกล้วยแน่เลยอ่ะอ๋อ
โอ้
นี่นี่เรากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่
โอ้ จีซัสจีซัสจีซัสจะมาเอาตัวกูไปแล้วดูเหมือนว่าเราใช้ไม้อ่อนไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างไอ้ลิงบ้านี่แล้วเว้ยถึงว่าทุกคนหายไปจากเมืองนี้เว้ยเรากลับไปที่รถกันเถอะเราไปตั้งหลักกันก่อนเว้ย ที่นี่ไม่ปลอดภัย
มันไปไหนแล้วมันเงียบไปแล้ว
นี่เราไปแล้วหรือเปล่าเราเข้าไปในถิ่นมันนะดิงั้นเราไปอีกฝั่งแล้วกัน <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะนั่นมันศาสตร์โชกุนเหรอ
ใช่เลย น่าจะใช่แล้วมันมี quest เต็มหมดเลย
นี่อะไรอ่ะเฮ้ยมันบอกว่าระเบิดแรงสูง
ไปทุบก็ตายสิครับ
<laughs> นึกว่าของเล่นอุ้ยทำไมศพพวกกูเต็มบ้านเลยวะ
เอออาถรรพ์แล้วอาถรรพ์แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
กลับไปที่รถก่อนเราขับรถผ่านไปไม่ได้แน่ๆเฮ้ยเอาศพ อ้าวอู้เอาเอาศพแกนี่ไงนี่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  เฮ้ยเงียบดีว่ะศพศพศพเฮฟวี่ธรณีสูบไปแล้วเฮ้ยประสาทอุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยที่นี่เขาต้องมีระบบการคุ้มกันไอ้ผีพวกนั้นแน่นอนเลย
โอ้โหปราสาทโจกูจะมาใช้ป้อมปืนเยอรมันวะ
อะไรเนี่ย
ของเอ้ยของลิงแน่เลยวะเนี่ย
มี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 เตาต้มอาหารด้วยมีทหารด้วยโอ้มีก้อนมีเนื้อมีปลา
เอ้ยดูดิดูดิไปเผาได้จริงเว้ย แกหิวป่ะ
หิวมากเลย
นี่เนื้อหมูเอาใส่เข้าไป
ว้าว
<laughs> ของผีปะเนี่ยเอ้ยแล้วเราเราโซยหมดเลยดูเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย <laughs> เฮฟวี่แกหลังสิ
หมายความว่าไง
แกสัมผัสอะไรได้
โอ้ ไอไอลิงนั่นมันมาทวงของมันคืนอ่ะ
เย่เร็วเนี่ยนั้นต้องเป็นบ้านผีแน่ๆเลยเราจะทำอะไรมันออกมาดี นี่มีลูกซองกำนันอยู่เดี๋ยว วิทยุฉันอยู่ไหนมันมันมีวิธีตอบรับแปลกๆเอ่อ อี เอฟ ก็ได้อะจริงๆมันไม่ได้ใช้อย่างงี้แต่ก็ใช้อย่างงี้แหละ
อ่า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่เปล่าฮัลโหลผีฮัลโหลที่ตอบด้วยไม่ตอบอ่ะเฮ้ยพี่นี่ป้อมปืนมันแกเอาปืนบ้านนี่ยิงเข้าไปในปราสาทใส่มันเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอยู่บ้าเว้ยฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยโอ้เหลือคุณประสาทลิงครับทำเสียงลิงดีกว่าโอ้โอ้เอาเอา
โอ้ ยแล้วทำไมเราเราไปอย่างนั้นล่ะ
เราทำได้แค่นี้เหรอ เอาเอา ไอ้ลิงรับ ไอ้ลิง
เออเออนั่นแหละ
รับ
เออนั่นแหละตัวอะไรเล็กๆอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยลิงจากไหนเนี่ย
มันต่อยในอยู่ตัวมันเล็กมากเลยอ่ะ
มันพยายามกัดฉันว่ะลูกใครอ่ะ
ทำไม
ลูกลิงเหรอหรือเอาไปปล่อยดิ
นั่นดิ ในป่าน่ะนะป่าไปเต็มไปหมดเลย
แกไม่ควรอยู่แถวนี้นะไอ้ลูกลิงฉันกำลังไล่ล่าแม่ลิงที่เป็นผียักษ์อยู่เว้ยนี่มันลูกลิงยังไม่อยากจะทำร้ายแกมันรีบกลับเข้าป่าไปครับไปเอาไปปล่อยนู่นเลยไป
พยายามต่อยใหญ่เลยอ่ะ
ไปเลยไปเลย
หายไปไหนแล้ว
เฮ้ยไปลงน้ำอ่ะลงน้ำเหรอลงน้ำเหรอ
<laughs> เฮ้ยพาลูกลิงในน้ำเลยเหรอทำไมนายเป็นคนอย่างนั้น
เออไม่ได้ไอ้ก็มันมันมันกัดฉันนะฉันไม่รู้ฉันปาไปไม่คิดว่ามันจะอยู่ในน้ำอ่ะ เฮฟวี่แทงปลานี่
โอ้ เพื่ออะไร
ยังไม่ได้ถือเรื่อง
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยไททันลิง เดี๋ยวจะปาหินแน่ๆเลยเหมือนในเหมือนใน Attack on Titan น่ะ
ไอ้ไงปลาลิงด้วย
ไททันลิง มีเครื่องย้ายสามมิติไหม
เออ
นี่นี่นี่เครื่องย้ายสามมิติเอามาซาซาลาบูดีดีดีเยฮ่า
ไม่น่าเลย แป๊บนึงนะฉันขอหาพลังก่อนไม่ได้ใช้นานมาก
ฉันมีเห็บฉันมีเห็บลิงอยู่
อ้า
ดูดูเลียวฝ่าจะโคกฆ่าตายเฮ้ยมาเต้นมาเต้นเฮ้ยมาเต้นดูมาเต้นไม่กลัวเราเลยนี่หว่าอุบาทที่สุดฉันขอโทษนะพี่แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ฉันเอามาฉันเลยอยากจะใช้มันถึงแกจะเอียนมันก็ตามอะนะโอ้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 เย่
Fuck right stick, right stick, goddammit!
เฮ้ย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 ใครทำอะไรแกกันเนี่ย
เฮ้ย อย่าทำอย่างงี้ อู้ว้าวไอ้ลิงนั่นทำดีมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเรา เรามีสิ่งที่เหนือกว่านั้นแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินแล้วดีกว่า
คืออะไรยานอวกาศเหรอ
มันคือยาน Star Wars เฮ้ยมันขับไปได้ไปด้วย
เฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ย
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีปัญหาอะไรลิง
เออ
เฮ้ย
เอาพูดได้นี่หว่าแกใช่ไหมที่ไปป่วนลูกค้าไอ้ผู้หญิงตัว สีเขียวอะ
เขาบ่นฉันก่อนอะ
แกเป็นตัวอะไรจงบอกนามของแกมาไอ้ผี
ผีบ้าอะไรเห็นกูเป็นไรวะ
แกเป็นผี
เห็นเห็นเป็นไรเห็นเป็นไรเห็นเป็นตัวอะไร
ลิงแต่ลิงบ้าอะไรดำได้วะแล้วขยายร่างได้แกไม่ใช่ลิงธรรมดา
อะไรคือลิงดำได้วะ
ลิงทำได้
ลิงดำดินดำน้ำไง
เอ้าก็ต้องว่ายได้ดิ
ไอ้ดำดินน่ะไอ้ว่ายดินเนี่ยคืออะไร
ออกไปออกไปมากวนทำไมฮะออกไปออกไปที่บ้านฉัน
นี่บ้านเกย์เหรอ
ไม่
บอกชื่อมาก่อนดิอยากรู้ชื่ออ่ะ
ใช่
อย่างน้อยบอกชื่อ
รู้ว่าทำไม
เอาปราบ
ไม่มีเว้ย
ปราบผีต้องต้องรู้ชื่อผีจะได้ปราบได้ฉันจะมาปราบแกวันนี้เว้ยแกต้องมีชื่อดิ
ไม่มีไม่มีใครเคยตั้ง
งั้นฉันจะเข้าไปหาชื่อแกในบ้านแกอาจจะมีบรรพบุรุษแล้วก็มีชื่อแกอยู่ก็ได้ โอ้โหในบ้านแม่งอย่างหมอกลงเลยดูดิเราเรามาเข้าไปที่นี้กันดีกว่า
มองไปด้านหลังนี่โคตรน่ากลัวเลยอะโอ้ย <laughs> โอ้ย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 อย่าทำอย่างนี้
แกแกทำแกทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะเว้ย
เออ
เฮ้ยใจเย็นสิมันมันกำลังคุยกับเราเลยเฮฟวี่กันเราต้องใช้กลับมาใช้ไม้อ่อนอีกรอบไปพยายามคุยกับมันดีๆเว้ยเฮ้ยไอ้ลิงบ้า ออกไป ออกจากบ้านก่อนขอสำรวจบ้านก่อน
โล่งๆอ่ะ เฮ้ยห้องน้
อืมโอ้นี่ห้องครัวสินะโอ้น้องเก็บของแกมีเจออะไรผิดปกติไหมเอ้ยโต๊ะอะไรนี่
บุกรุกบ้านกู
ำเออเออไม่ไม่เข้ามาสำรวจเฉย
บุกรุกบ้านกู
บุกลุกบุกบ้านกูเอ้
เอ้ยสำรวจบ้านเฉยไม่
ยนี่มา ฉันมีปืนยาสลบอยู่เอาไว้ยิงลิงอ่า
เอ้ยเอาเอาฉันเอาไปเถอะเดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวออกไปข้างนอกให้
ฉันเอามาจากไอ้นี่เอ่อพวกพวกกลุ่มควบคุมสัตว์ฉันเปลี่ยนเป็นกระสุนยาสลบให้แล้วกันนะมันจะสลบแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เอ้ย กล้วยเต็มเลยเจอห้องกล้วย
ช่วยด้วย
แกอยู่ไหนแกเนี่ยฮะ
ไม่จะโดนลิงไล่
เอาปืนยาสลบมาฉันเอามาแล้วฉันมายิงมันให้ไหนอะวิ่งวิ่งไปไหนชอบจากบ้านเนี่ย
อยู่ไหนอะ อ่ะ นี่ด้านหลังด้านหลัง <laughs>
มันไม่ให้แกออกจากบ้านแล้วอะเอางี้ฉันมีข้อเสนอฉันจะให้กล้วยแกหนึ่งล้านหวีแล้วแกแลกกับเพื่อนฉันแล้วบอกชื่อแกจะเอาไหมเอาจะว่ากล้วยแกแล้วนะแกมากินได้เฮฟวี่กับเราไปดีกว่าไปออกมากันไปไปไปกินกล้วยก่อนกันเดี๋ยวค่อยคุยกันไปกินกล้วยก่อนก็ได้
เดี๋ยว
ไม่ต้องการกล้วยการให้แก ออกไป
โอ
ออกไปเหร้อ
ไป
งั้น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 แกช่วยไปดูกล้วยยังแกไปหยิบกล้วยช่วยเอากล้วยออกจากบ้านหน่อยได้ไหมล่ะนี่ไปกองอ่ะ เฮ้ย โอ้โห
โอ้ <laughs>
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้อะไรยิงอย่างนี้
ซ่อนตัว ไหว เหมือนเราจะต้องไปเรียกกองกำลังเสริมเรามาแล้ววะจะมีพันธมิตรที่เป็นพวก cameraman อยู่อะ
ฮะ
ใช่แล้ว cameraman เฮ้ยอะไรอะ แล้วมาระเบิดโลกวิญญาณนี่นะมันมันไปเอามาจากไหนอะ
เชื่อว่าไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้วมันเป็นลิงไม่ธรรมดาเลยอะ
เฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ย แกทำอะไรแกอะ
อ้าง
เอ้ยไอ้ ไอ้ลิงบ้าโอเคเราจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วฉันจะใช้ไม้แข็งละฉันจะอัดทุกอย่างเข้าไปในกำแพงนั่นเว้ยฉันจะสิโยนนี่แม่งเข้าไปในกำแพงให้หมดเลย
ไหน
เอาไปเล
โอ้โห
ย เออเอาไปเลยเอาดิเอาดิเอาดิไอ้ลิงบ้าออกมาดีออกมาดีช่วยแกช่วยโยนหน่อย
ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวเฮ้ย
นั่นมันแน่เลยเห็นปะ
เออ
แสดงอะไรอนุภาพเหรอฮะ เฮ้ย
ฮะ
แล้วทีก็ออกมาดีมาดีกูจะปราบมึงให้เฮียนเลยเฮียนนักเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ตามฉันมานี่ลูกค้า อยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้นะมีคุณหน้าประตู
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยไอ้ลิงบ้ามันกลายเป็นอย่างนี้
กลายร่างแล้วเหรอ
มันกลายแล้วเป็น Wukong ลูกค้าจัดการมันเลย
โอ้โห
โอ้ยอยู่นะ
แล้ววันนี้ทำอะไรกับมันอ่ะเราทำอะไรกับมันได้
เราต้องฆ่ามัน เฮ้ยเดี๋ยวลืมเลยมีเอเทนอยู่นี่วะเอเทนมาแล้ว
มันอยู่ที่ ทำไมไม่เป็นไรเลยอ่ะ
เรือเรือมันกี่หลักเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เลื่อนไหมเลื่อนแม่งร้อยกว่าล้านเลยมันมากมัน over nine thousand over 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 nine thousand เลยเว้ยอยากเข้ามาทุกอย่างที่มี โอ้ Come on โอ้โห ฉันไม่เคยเจอผีบ้าอะไรเลือดจะเยอะขนาดนี้มาก่อน
มันมันเป็นผีเหรอหรือว่ามันเป็นเทพ
ฉันไม่แน่ใจแต่ฉันว่ามันไม่น่าจะใช่ผีธรรมดา
โอ้ my god
ใคร ใครอยู่ข้างแก
เออมันนั่งข้างๆอย่างนี้ทำไม
มันกำลังจะฟันรุนเราเลยเป็นแกคนรีบไปอย่างที่นี่อย่างนี้เลยเว้ย้
โอ ย อุ้ยโอ้
ไอพี่ไล่ถึงเวลาสวดส่งแกด้วยเพลงของทีฟอร์เตสแล้วเว้ย
ใช่
เลฟอร์เทสเว้ยหนึ่งสองสาม โบ เบอร์ชาเฮ้อะยะปะโด โอ้ย
เฮ้ยโรเจอร์นายหนีไปไกลที่สุดเลย
เฮ้ยพี่โออยากคุยอะไรด้วยอ่ะ
แกจะตายไปกับฉันวันนี้แหละ อืม
ยินนั่นมารับคุณ
<laughs>
มันไม่ตาย
มันรอดจากโอ้โห
เฮ้ย ไอ้ ไอ้บ้า
มันมันหมายความว่าไงอะ
แก แกแกแกดูแกไปส่องกระจกดูตัวเองก่อนไหม
กลายเป็นไอ้มืดไปแล้ว
แกไม่
จะไปหรือไม่ไปฮะ
ไอ้นี่ไม่ใช่อาบมนุษย์ไอ้นี่อะลิงเว้ยแต่จะมีที่ฉันจะไปคือมีเงื่อนไขหนึ่งคือการทำงานค่าแกเสร็จแล้วได้เงินเว้ยถ้าแกตอนนี้แกฆ่าลูกค้าไปแล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นฉันเลยต้องทำข้อเสนอที่มันใกล้เคียงมากสุดเว้ยคือแกเอาเงินมาให้พวกเราเว้ยเราต้องการแค่เงินเว้ยเราไม่ได้ฆ่าเว้ยเราจะฆ่าแกเพื่อเอาเงินไงจริงๆเราต้องการเงินเว้ย อียา
เออ
พี่
ฮะ
ใครใครตกเที่ยวบินดีแกไม่ได้กลับบ้านแล้วนะ
หมายความว่าไง เออได้โปรดเออก็ไปไปด้วย ลาก่อนเจ้าลิง
ลาก่อนไอ้ลิงโง่อ่ะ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 จะได้กลับบ้านแล้วออกมาจากอาณาเขตแกแกเข้าเลยเราไม่ได้
<laughs> แล้วแล้วแกทำอะไรของแกอะ
ไอ้พวกกูไม่ได้ออกไปจากที่นี่ละทีวะ
เฮ้ย ฉันใช้วิธีนี้ในการกำจัดมันแล้วล่ะ
แกอะไร อย่าจะช่วยพลังแกอย่าจะช่วยพลังครับเรื่องเอาไปจะเพิ่มพลังให้แกใหญ่ขึ้น
อย่าเฮ้ย
เฮ้ยมันมันท้าทายว่ะมันเอาพลังมันให้แกด้วยว่ะมันมันอยากมันอยากท้าทายแกว่ะปาใส่มาเลยเว้ย
แกเห็น
เฮ้ยดำนินนี่อยากตายฉันเบื่อแกแล้วว่ะรู้ไหมฉันเบื่อแล้วว่ะฉันจะไม่เล่นกับแกต่อไปแล้วสองหนึ่งชิโร่ ไม่จริงชิโร่
ใน
ไอ้นี่มันฆ่าไม่ตาย เอ้ยอย่าฉัน โอ้ย โอ้ยอาชืบ
ฉันออกไปจากโลกใบนี้แล้ว
ไปแล้วล่ะ ลาก่อนไอ้โง่ ถ้าถ้าถ้าตายปั๊บคลิปจะจบเลยเว้ย รอบนี้เว้ยเฮ้ยมาอยู่นั่น โอ้ย
เออ
ฉันไม่ยอมหรอก
หนีไป
เฮ้ยไอ้ผีโง่
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.